สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำภายในบ้านเอง พอดีที่บ้านมีปัญหาพอดีนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะเห็นว่าปั๊มน้ำของผมตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มภายใน ครัวเรือนนะครับ ตัวนี้ประมาณขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ แต่เนื่องจากว่าถังน้ำตัวนี้ที่มันติดกับโครงการมานะครับ จะเป็นถังที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีละ บังเอิญวันนี้มันมีปัญหาคือว่าไอตัวเนื่องจากว่าโครงสร้างมันเป็นเหล็กเนี่ยมันผุนะครับ แล้วมันสนิมมันกัดข้างใน แล้วทำให้ตูดเนี่ยมันรั่ว เนื่องจากว่ามันเป็นถังแรงดันด้วยนะครับทำให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือบังเอิญอ่าเราก็เลยไปให้ร้านเนี่ยข้างนอกเช็คนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ เปลี่ยนตัวถังตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ทั้งหมดยังใช้เหมือนเดิม แต่เนื่องจากว่าของเขาใช้เวลาเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรพวกนี้เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วเขารับประกัน หนึ่ง ปี แต่ผมก็เลยตัดสินปัญหาคือว่ากว่าเขาจะเสร็จกว่าจะนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณหกโมงเย็นผมก็เลยคิดว่าถ้าผมใช้เวนี้เนี่ยจะทำให้วันนี้ผมไม่มีน้ำใช้ที่บ้านนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจก็คือซื้อไอ้ตัวปั๊มใหม่นะครับ เหตุผลที่ซื้อปั๊มใหม่เนี่ยอ่ามันมีเหตุผลของมันก็คือหมายความว่าคือเนื่องจากว่าตอนนี้ถังน้ำเนี่ยมันรับประกัน หนึ่ง ปีก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าปั๊มตัวนี้อุปกรณ์ซีลข้างในเนี่ยตัวนี้มันก็ใช้งานมาแล้วเนี่ยตั้ง สิบสาม สิบสี่ ปีละ ฉะนั้นผมก็เลยกะว่างั้นผมเปลี่ยนตรงนี้ปัญหาต่อไปอีกปี สอง ปีปั๊มตัวนี้อาจจะพังอีกก็ได้ ฉะนั้นผมก็อาจจะต้องมาเปลี่ยนมาอีกคำว่าเปลี่ยนเนี่ย อ่ามันไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่คือประเด็นมันสำคัญคือว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้ามันเราไม่เปลี่ยนให้เร็วหรือมันไม่มี spare part เอาไว้นะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยน้ำเย็นไม่ได้อาบ เข้าเข้าห้องน้ำก็ลำบาก อันนี้ก็จะเป็นปัญหาตามมานะครับ แน่นอนครับคือสิ่งนี้เราก็เลยกังวล ผมก็เลยตัดสินใจปัญหาคือว่าซื้อปั๊มใหม่นะครับ ไปเลยนะครับ ก็คือซื้อเป็นปั๊มที่คล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็ตัว body เนี่ยก็เป็นถังน้ำเนี่ยก็คือเป็นสแตนเลสอุปกรณ์ก็เป็นสแตนเลสนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือโอเคแน่แน่แน่นอนครับ เราซื้อของใหม่ก็ราคา อ่าก็เป็นราคาใหม่นั่นแหละ ตัวนั้นก็เป็น spare part อะไรก็ว่าไปนะครับ ถังน้ำเนี่ยรับประกัน ห้า ปีนะครับ
Batat niya kin sawan ka je.
มอเตอร์ เนี่ยรับประกัน สิบ ปีนะครับ อุปกรณ์ซีลรับประกัน
Wan dak ta
หนึ่ง ปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจ่ายใหม่ก็จริงนะครับ แต่เราก็อุ่นใจไปอย่างน้อยเนี่ยเป็น สิบ ปีเหมือนกันนะครับ เรื่องการผุตรงนี้ก็ ไม่มีปัญหาแล้วเราก็อุ่นใจได้นะครับ
สวรรค์แดก
ฉะนั้นประเด็นนะครับก็คือสำหรับบ้านใครนะครับที่มีถังน้ำ หรือปั๊มน้ำที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับ ต้องหาวิธีนะครับบังเอิญของผมเนี่ยทราบปัญหาตอนที่ประมาณช่วงบ่าย ผมก็เลยตัดสินใจปัญหาเนี่ย แก้ได้เร็วใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะต้องรีบเปลี่ยนเพราะงั้นเย็นนี้ที่บ้านเนี่ยก็จะไม่ได้มีน้ำใช้ก็จะแก้ปัญหาไปพรุ่งนี้ต่ออีกทีนี่ก็คืองั้นยาวเลยลำบากเลย การใช้น้ำก็จะลำบากฉะนั้น สำหรับใครที่มีถังน้ำที่เป็น แบบนี้ที่เป็นเหล็กนะครับ ถ้าอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีเนี่ยอาจจะต้องรีบหาทางหนีทีไล่เช่น วันไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้น้ำหนึ่งวัน หยุดเลยนะครับ แล้วก็เอาถังตัวนี้ไปซ่อมไปเปลี่ยน maintenance ไว้รอเลยนะครับสองซื้อปั๊มน้ำไว้รอ อย่างนี้ครับ เป็น spare part จะเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็หลักพันนะครับ หรือถ้าเกิดจะมองยาวๆเลยก็ซื้อเป็นแบบสแตนเลสที่ผม มีเราก็ได้ลองเช็คเทียบราคาดูนะครับ ก็วันนี้ความรู้สาระเกี่ยวกับ ปั๊มน้ำในครัวเรือนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้นะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดมันชำรุดขึ้นมาเนี่ย เราจะทำยังไงกับมันนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ